ปีแล้วนะคะ เนาะ คนบ่เคย อะ คนบ่ได้กินโดนพี่น้อง มัน มัน คือมัน มัน มันบ่ได้กินแหม พอได้กินซื่อซื่อก็สิ อั่น อันนี้ บ่แม่นเราตั้งเป็นเดะ บ่แม่นว่าเราแบบดัดจริตเดะพี่น้อง มันตั้งเป็น อือ เราหยุดแบบ เรา เราแบบ เรา อั่น บูชา อั่น พระโพธิสัตว์กับเสด็จพ่อ รอห้า เพิ่นสิบ่ให้กินซุมนี้ เราก็เลยแบบหยุดไปโดยปริยายเลยนะคะ ก็หยุด นะคะ ก็แบบ เนื้อตัวเราก็เบาขึ้นเดะพี่น้อง มันก็เบา มันก็ ก็จั่งว่าเนาะ หรือว่าเราคิดไปเองเนาะ แล้วแต่ <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอบคุณพี่น้องซุผู้ซุคนนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้กับช่องพรพระเนาะ พี่น้องจ๋า เป็นจั่งใดบ้านเจ้าหนาวไปเนาะแม่ลำพึงนะคะ ราชบุรีราชดำเนินหนาวหรือยังคะนะคะ ราชบุรีหนาวหรือยังเนาะ พี่กรีดโคราชหนาวหรือยังพี่กรีด เห็นแต่พี่พรไพศาลไอเอาผ้าพันคอมาพันคอแล้วล่ะไอสูงเนินนะ สูงเนินโคราชนั่น พี่พรไพศาลอันเห็นเอาผ้าพันคอมาพันแล้วพี่น้อง เออ แต่ขอนแก่นนี่ถ้าออกไปข้างนอกก็สิเย็น เย็นหน่อยๆนะคะ เย็นพอดีพอมีแห้งนี่ล่ะพี่น้องนะคะ แต่ว่าช่วงกลางเว้นกับอากาศกับถามว่าร้อนบ่ก็ธรรมดานะคะ เนาะ ขอนแก่นอากาศดีนะคะ เออ เว้าเรื่องขอนแก่นมื้อนี้ก็มีหมอลำเด้พี่น้อง แต่ว่าพรพระน่ะง่วงง่วง แปลว่าเพิ่นบ่ให้ออกจากบ้านนะคะ ถ้าเป็นแนวนี้คือเพิ่นบ่อยากให้ออกจากบ้านนะคะ เพราะว่าสิไปไสมาไสนี่ง่วงลัดนี่คือบ่ได้ออกจากบ้านแท้แน่นอนนะคะ เออ เพราะว่าถ้าเราสิไปไสถ้าว่าออกไปได้จั่งซี้มันสิบ่มีติปฏิกิริยาอิหยังเกิดขึ้นนะคะ ถ้าว่าง่วงนอนนี่แล้วซาดโลดพี่น้องนะคะบ่ได้ไปไสดอกนะคะ อืม เป็นจั่งใดพี่น้องพี่กรีดแม่ลำพึงหนาวไปน้อบ้านหมู่เจ้าหนาวไป ใช่คุณพี่ถ้าเราหยุดกินไปนานถ้าจะ ใช่ค่ะ ได้กลิ่นมันมันมันจะได้กลิ่นไหมน้องยาซีน แค่เดินอยู่ อยู่ห่างๆบางทีมันก็ได้กลิ่นนะ ไม่ใช่ว่าเราอุตริหรือว่าอันนี้นะ อันนี้มันจริงๆนะ อืม เขาจ้างลูกค้าย่างเข้ามาร้านนี่ถ้าถือเนื้อเข้ามานี่เขาบอกออกไปเลย ออกนะคะ ไม่ให้เข้านะคะ ไม่ให้เข้าร้านนะคะ ก็จะบอกลูกค้าว่า ถ้าซื้อมาก็เอาออกไปข้างนอกนะคะ ไม่ต้องเอาเข้ามาข้างใน ไม่ต้องไม่ให้ ไม่ให้เอาเข้ามาในร้านนะคะ ถ้าคนไม่กินน่ะจะรู้นะว่ามัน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 เป็นยังไงเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เราก็บ่ได้อั่นว่าเพิ่นเด้อพี่น้องก็คือแบบคนบ่กินกับคนกินมันสิแตกต่างกันพี่น้องนะคะความมันมันจะมีความแตกต่างนะคะน้องยาซีนก็รู้นะคะน้องยาซีนก็จะรู้ดีเนาะน่ะเห็นไหมน้องบอกว่าคุณพี่ถ้าเราหยุดใช่พี่พรหยุดกินประมาณสามสิบปีแล้วสามสิบปีได้แล้วนะน้องยาซีนอืมดมยาดมก่อนพี่น้องดมยาดมอันนี้หอมดีดีเด้อพี่น้องนี่หอมดีแห้งหอมคักหอมแน่ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนหกล้านดวงใจหกล้านเลิฟนะจ๊ะขอบพระคุณจ้าเอ้ามื้อนี้บ่เห็นพี่พี่กิตธนามาเลาไปไสน้อปกติปั๊บนี่เลาสิมาก่อนหมู่เลยเดะพี่กิตธนาแปลว่าเลาอั่นแปลว่าเลาบ่ว่างเนาะถ้าเลาว่างเลามาแล้วนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเด้อขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้ก็สิขึ้นบ่โดนดอกพี่น้องมื้อนี้ก็สิขึ้นบ่โดนเด้อนะคะขึ้นที่แรกว่าถ้าว่าคนหลายก็สิขึ้นจักสามสิบนาทีแต่คนน้อยก็สิขึ้นแค่ยี่สิบนาทีพี่น้องนะคะเออนะคะก็บ่ได้ขึ้นโดนดอกพี่น้องแค่อันนี้แค่เราเฮ็ดงานส่งพี่ยูเพิ่นเนาะทำงานส่งพี่ยูนะคะทำงานส่งนะคะเพราะว่าเราก็บ่ได้อั่น